สวัสดีค่ะ วันนี้สองพี่น้อง เช้านี้จะมาทำอะไรกันคะ
ฉีดยาให้แพะ
โอ้โหไหนดูของพี่ก่อนเป็นยาอะไรคะ
เป็นยาถ่ายพยาธิเม็ดเลือด
ยาถ่ายพยาธิเม็ดเลือดวิธีการต้องทำยังไงคะ
ฉีดเข้ากล้ามเนื้อเลยให้หมด
เข้ากล้ามเนื้อยังไงคะวิธีการ
เจาะเข็มลงไปในกล้ามเนื้อแล้วก็ฉีด
โอ
เจาะเข็ม
้ยในส่วนของน้องกันนะครับ มีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นฉีด พยาธิเข้าภายนอก
อ่าฮะ
วิธีการฉีดก็คือดึงหนังขึ้นมาแล้วก็ฉีด ส่วนนี้เอาไว้เป็นภายในก็คือจับกอกปาก
เหมือนกัน อ๋อก่อนหน้านี้พี่ระยากับน้องกันเคยฉีดให้แพะไหมคะลูก
เคยแต่แบบกอกปาก
อ่าฮะแล้ววันนี้คุณพ่อจะสอนวิธีการฉีดให้ใช่ไหมคะ
ใช่ทั้ง
พร้อมไหมคะลูก
พร้อม
อ้าวไปดูกันเลย น้องกันจะจับตัวต่อไปเพื่อมาเข้าฉีดวัคซีนนะคะ
อุ้ย
<laughs> เฮ้ยเก่งมากเลยกัน เอามาเลยครับผมบังคับมาเลยควบคุมมาเลยครับผม
เดินมาดิ
ไม่เว้นให้เอายาเลย
มาดิวะ เดินเลย
ไหวไหมลูกต้องให้พ่อช่วยไหมครับ
เดินเดิน เดิน
<laughs>
เดี๋ยวเลยเอาออก
นี้ตัวที่สองแล้วนะคะ คุณหมอเริ่ม คล่องขึ้น
ประก อบนั่นด้วยที่ปิดเข็มอ่ะเอออย่าลืม
ต่อไป
ลองกดดูที่ มีกล้ามเนื้อเยอะๆนั่นแหละ
อันนี้ฉีดเข้ากล้ามเนื้อเหรอคะลูก อ้าวน้องกันต่อไปภารกิจของน้องกันคือ
เริ่มเสียแล้ว
เฮ้ยเอาปากดิ อาชี อาชี มันไงคิดไม่ได้เนี่ย เสียเวลาคิดนานกว่าเดิมอ่ะ
พอโอเค
อย่าไปเคี้ยวอย่าไปเคี้ยวเข็มดิ
ฉีดสเปรย์ยังคะลูก
ฉีดแล้วนะบนหลังโอเคเอา
อันนี้เป็นวิธีฉีดอะไรคะลูก
มันชอบวิ่งกลับมาโดนมือหนูอะ
ฉีดใต้ผิวหนัง
ใต้ผิวหนัง
กลับไปตัวดิ
ต่อไปเป็นการฉีดเข้ากล้ามเนื้อเหรอคะลูก
แถวๆนี้ก็ได้
แล้วจริงอ่ะ ที่เดิม
ตัวหนึ่งเราฉีดกี่เข็มคะลูก
แล้วตอนชน
3 เข็ม
น้องกันห้องนี้ฉีดไปแล้วกี่ตัวครับผม
9
รู้ได้ยังไงครับว่าฉีดครบแล้ว
แล้วจะใช้เป็นสเปรย์ฉีดไปที่หลัง
อ๋อนะครับน้องกันจับเองกี่ตัวครับผม
หนึ่ง ที่เหลือหนูว่าช่วยพ่อจับ
โอเคครับผมห้องต่อไปเชิญเลยครับผม พ่อพันธุ์มาวันนี้นะคะ